ไปฟังลูกกันเนาะแม่เนาะ
อันแน่น้อง
มันมาซอบดยาวบ่มีกะมากกับโอยจ้างซออีลอยถ้อยกว่ากำซอบะเข้าหู
เจ้า
มันว่าหมอเดากู้กับหมอดูเขาว่าศัตรูกู้กับอามิตรเขียดน้อยหันเลวแมวพงหันหนูเขียดปลาใส่งูเป็นเต้นเต้นวิดวิดจะหายจะดีแล้วแต่เปิ้นจะพินิจจิตใจบ่ได้อย่าเร ร
โอ้ซอไปเถอะน้องพันนีเฮ้ยคนเฮาหุ่มไม่ใช่เหมือนกันหรอก
ว โอ้สันใดพี่น้องต้องแดงเปิ้นจะม่วนเฮาก็ยากเตอไอ้เหย
นานาจิตต่างเนาะหุ่มมาเหมือนกัน
เนาะแม่เนาะ กับมันมามีอย่างใดละว่าไปติ๊กติ๊กย่างปีจะอิดติดเป็นละขจวนบอกไฟบักขึ้นบ่เป็นแต่สายนวลให้เข้าบ่มีควันไว้บักขึ้นป่าบัดเจเกลือละไว้มันก็เหม็นบักเก็บใส่ตู้เย็นละแมวจะเล่นเหี่ยฟิน
เอ๊แมวตัวนี้มาหายฮะ
เป็นแมวพง
เอาเงียบใส่ห้องเลยดิกะ กำจ้อยกำซอมีตึงเตะกับตึงเล่นนะเหมือนเฮาวางตองเต้นมันอุ่นใจละกินปลากำใดมันปัดหูกันลูกจะคอสู่มาละพี่น้องนะเอาแอบคือเป็นกำนะปิดบาปทำนะปาดาจะบอกพี่น้องมาฟังโลกกับทำนะเปิ้นว่ากรรมกับบาปเฮาปีนะจ้างซอก่อนบะมีกำหยาบก็เหมือนเฮานะกินลาบกะที่มันขาดขวดน้อย
อัลวะอัลวะ เจ้า ฮัน เออแต่รู้ตามแม่น่ะ
ก็มันกู้กันนะมานี่เฮ้ย
เจ้าเฮาบ่เล่นก็บ่ม่วนเนาะแม่เนอะ
เจ้า ก็นานางจิตต่างว่าต่างคนต่างคิดนะต่างคนต่างจิตนะต่างคนต่างใจหลังเตื้อจังซอละเอามันซอออกไป กลัวบาตัดใจสีบสาวเจ้าบ้านกำได้นะมันบาดีกำได้นะมันบางแงมออกสู่แม่คนฟังที่บ้านนั่งอนาคัน
เอ็นแล้ว ชอล้วงเงาแต่
หลวงมันก็มาเจ้าดับทับหัว แน่น้อง
ก็มาเลือมีซื้อมันก็ยังมีโก มีบ้านห้องก็ยังมีบ้านสัน
ก่อนว่ามีสีขาวมันต้องมีสีดำ
ว่าเดือนกับตะวันนั้นนี่กันบ่ได้
เรามีบัวควายนอนมีดอนควายส
ว่าโกียโกยปีปีมันมีมาแต่ท้าย
เมื่อมีบ้านเหนือมันต้องมีบ้านใต
ว่าของน้อ้งก็มีใหญ่
ของให้ก็มียา
โอ้ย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 
ว
ไอ้ยังเงา
ยาที่สุกรรมเนี่ยกะ
อุ้ย
แค่น่ะ
แอนไง
<laughs> มีกลางวาสาจะต้องมีงานนาเล
มันว่ามีสีแดงต้องมีสีขาว
ง ก่อนว่ามีบักโขดมันต้องมีบัดนาว
มีบ่าวมีสาวนี่กันบ่ปน
มีบวกควายนอนมีดอนควายสี
ก่อนชัยวัดไอจีพันนี้ก็จะโยน
โยนอย่างล่ำเหลือ
โยนกำชอ
อ๋อ เฮียแฟนหน่อย
อัล ละเนาะ
ละปันว่าสิบไหลคูนะปันว่างูไหลเรา
กับปั้นว่าความเรียบเต้าคนเฮาบัดเต้ากัน
ละเปิ้นยังว่าสิบน้อยละมันมาเต้าหนึ่งนาน
10อาจารย์บัดเต้าหนึ่งตุเจ้า
เปิ้นว่าสิบตีมันมาเต้าสิบโท
10 หน่อยละบะโอบัดเต้าสองหน่อยบะเป้า
ละเปิ้นว่าสิบนะคนนะหลวงก็นั่งอยู่กับที่เก่า
ดึงบัดเต้าคนเงายางคิง
ที่ในคนเหงาเลิงเมืองอย่า
อ๋อ
คนเหงาเลิงเมืองนี่มันหัวหมดละ
มันไปหันมาหลายบ้าน
แม่น ก็ลวกนะคนเดียวบาเต้าออกเงาตึงหมู่
ถ้ารวมกันแล้วอยู่แยกหมู่เฮาตาย
เปิ้นว่าฝนตกนักขี้มัวจังอะไร
อาจิกอาปิกอามีไหนมันจังไหลไปปอ
เฮาเลี้ยงหมุนก็คนใจไว้ขาย
อย่างเจ้าเลี้ยงมาลายเพื่อไอ้ตายเป็นวอ
วันนี้ก็เป็นวอ
ชัยวัดก็เป็นวอ
อาจารย์ปีก็เป็นวอ
มือซึ้งก็เป็นวอ
ละคนดูออกมา
เฮ้ ยบ้าห้าเนี้ย อุ้ย
ไอ้ยังไม่ได้น่ะ
เล่นก็เล่นก็ยังซอเอาเข้าอีแม่ว่าลามปามไปแบบคนฟังอ่ะท่านนี้ก็เป็นวอชัยวัดก็เป็นวอจ้างปีก็เป็นวอมือซึ่งก็เป็นวอคนดูก็เป็น
โอ้ โอ้ ไว้ใจใดไอ้บ้าอ่านบ้าไปเลย
กันน้องบ่ปิดปากไอ้นะไอ้ว่าไปเห็นละกะ
คน แหมมันมาหูเรื่องบัตรนี่มาปิดปากกันละน่ะหันละ
ไล่ใจว่าจะว่าอย่าง
ตะกี้ว่าตัวก็ปีนวอไอ้ก็ปีนวอจ้างปีก็ปีนวอมือซึ้งก็ปีนวอคนดูก็มาแล้วสวัสดีครับนะจีมและนาง
เออ เออ อ๋อ โอ้เป็นว่าอีกา
อีหยะ อีกะกะจะไปว่าอย่างอันมันบาดเจ็บเปิงหนู
อ๋อ
ไปได้ใด
ข้าเจ้าก็ขอสุมาเต้นเจ้า
เพราะว่ากำให้บดีเนี่ยหมู่เดียวกันยังแควนหน่อยกะ
อ๋อ
พี่น้องคนฟังนี่เปิ้นมานั่งฟังเขาเปิ้นดีๆหน่อย
เจ้า ว่าให้มันดีๆเพราะว่าแจ้งซอบทนี้ป้าน้องว่าบทเก่าบทแรก
ครับ บทเก่าบทแรก
เป็นบทลงผามได้ห้ามกินห้ามตาล
แม่นละเจ้า
ว่าเล่นก็เหมาะพอสมควร
แม่นละ
อย่างวันนี้ตุนาธรหรือท่านพระครูสังฆรักษ์เฮาเปิ้นสั่งไว้เนอะ
ครับ ว่าจะได้
เอาใบดีกาใบบอกบุญกุศลมาฮื้อแจ้งซอพระนี้เหย
โอ้ ครับ
ห้ามฮื้อตุนากำเนิด
อ๋อ
ห้ามพระธาตุนวะอัฏฐบารมีสลีโต้งแดง
โอ้ได้กะ
และตุนาขอสร้างกำเนิดพันนี้เนอะ
อย่างมาก
ซอมาเจ้านี่ห้ามห้าสละ
ห้าสแล้วก่อน
อดโหอีแม่ว่า
อดคงไม่ได้อีกว่า
ใหญ่ๆน่ะ
มันบัดดี้เชียง
สละที่หนึ่งสละอีจะไปฟังว่าเตื้อมันเจ้าอยู่ อีลูก
สระอีนี่นะ
โอ้แล้วเขาก็ถาม
ปออีปีนี่นะป่ะ
โอ้เขาก็ถามตุนากะ
อ๋อ
แล้วปีว่าได้ก็ตุนาว่าได้อีหลอแล้วลุงสีอีลูอีหนอ
น่จะไปได้ว่าเนาะ
ก็เพื่อว่าป้ามีลุงอีหนอ
น่ะ
ว่าได้อีหลอ
อ๋อได้เนาะ
แต่อันที่มาได้ฮันมีอย่างเดียว
อะอย่าง
หออีหัว
โอ้อ๋อบิดไปเฮ้ย
แป๊ดไปเหียได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
เจ้า
อ๋ออีหัวอี
เจ้า
โอ้ไปเฮียนที่ไหนมานี่
สระที่สองอีแม่เหย
สองอะยัง
สระเอด
สระแอดมันจะไม่มีได
โอ้เลขแปดนี่ว่าได้
อ๋อเลขแปดได้ไหม
แดดนี่ว่าได้
แดดมาได้ แวดได้
เวทนี่ว่าได้แต่ตอเอดอ
อ๋อ แก้น
เออนะ
ตานี่สบายได้นะแก้นตาได้อยู่
ว่าบ่ได้เว้นไว้อย่างกรรม
ครับ
เนาะ
ได้กะแล้วมีสาระอย่างแฮม
มันเป็นกำอู้กำปากสระที่สามนี่สระอำวะ
โอ้
โห
สาระอ๋อมอีก
เจ้า
สาระอ๋อมนี่ใหญ่อ่ะ
เออดำนี่ว่าได้เนอะแม่ประธานเปิ้นชื่อดำนะวันนี้ห้ามติ๊กๆเลยแม่ประธานดำอีว่าได้
อ๋อดำไม่ได้เนาะ อ๋อ
นะแล้วก็ว่าลำอย่าโอ้ของกินบ้านเฮาเปิ้นอะหยังมาลำอีว่าได้
ลำก็ได้ เออนี่ได้สบายมาก
เจ้าแล้วที่เปิ้นบอกฮือว่านะมีอย่างเดียว
ที่หมอว่ายัง ไอ้ยัง
ขลำเออ้
โอ ยบัตรละเบ้ย
เอา
อ๋อหมูใหญ่น่ะ
ลืมไปอีแม่บาล่างตุ้นาอย่ามาปั๊บอย่ากะ
โอ้ก็เป็นกี่สาระ
สระที่สี่นี่สระโอยไหม
ห้าสาระ เดี๋ยวพันนี้สาระอย่าง
สระโอย
มีป่ะ
สักวันนี้เป็นวันที่16เหี่ยเขาจะห้ามหวยอ่ะ
อ๋อมันสระอวยนะ
เจ้าเราจะห้ามว่ารวยอีกก็บ่เป็นอย่าง
รวยร่ำรวยได้เนาะทุกหวยอะไรได้เนาะ
เอาลูกหวยนี่ได้อยู่
มาตัวอะไรเนาะ
มาตวยได้
เออได้ที่มาได้อย่าง
หวยว่าได้อันที่บ่ได้นะควย
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
สำหรับสระสุดท้ายไอ้ชัยวัฒน์เจ้า
เอามีเอ็มสระอยู่กะ
สระออยว่ะ
อ๋อสระอ้อยมียี่มันเป็นยังไง
มันว่าบ่ได้เตื้อ
สระอ้อยนะ ก็กินก้อยก็ได้เหรอ
โอ้ก่อยว่าได้กะ
เราได้เหรอเนาะ
ปอยว่าได้กะ
หายแชมหายช้อยอ่ะ
หายสอยว่าได้กะแต่อันนะว่าบ่ได้เตื้อ
อันที่มาได้เนาะ ไอ้หยัง
มีกันละกันกา
ผมไม่ใช่อย่าบอกกันไว้ก่อนไงเขาเหมือนเครื่องไปหาห้านะเว้ย
เปิ้นบอกฮือว่าอันนั้นน่ะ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 
ไอ้หยังอ่ะบอกเลย
อันนั้นน่ะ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 โอ้ยก็มอยอ่ะมอย
ไอ้หยัง บอกไปเถอะ อ๋อเออเข้าใจแล้ว
แต่ถ้าเวลา4 โมง 5 โมงเนอะตู้นะบอกว่าตามใจจ้างซอเขาเตอะอันนั้นเป็นบทเล่นบทหนัวเขาละ
ครับ โอ้ เอ้า อย่างไรก็ได้เนาะ
เขาจะว่าสละยังอนุญาตทุกสละ
เอาเราไปว่าเปิดแบ่งไว้เฮ้อ
จ้างซอแม่ยิงจะแก้สิ้นซุปหัวจ้างซอพ่อใจไออินเหล่าไอไซวัดก็ตามใจว่ะ
อ๋อ ตามใจหมดเนาะ
ได้เลย
เอออันเบิร์ดไอ้ใส่เตียวน้อยผืนเดียวนะซอแมลงมันสติงนะ
เอ๊ะ โอ้ มันจะไปงามว่าฉันจะในตัวเดียว
ก็ไปงามอย่างบะเกี่ยวกันมันต้องงามมันต้องดีนะเชื่อกัน
ไปว่าไปเลยไอ้อนาจารย์เนาะใส่เตียวในตัวเดียวนะ
ไปอนาจารนี่อย่าง
นี่อย่างอ่ะ
ก็ใส่ตัวเดียวสู่ใส่ขี้ผืนเตียวน้อยอ่ะ
เออก็ใส่ตัวเดียวนะกะ
กันหน้ากาให้มาใส่สองตัว
อ๋อใส่ตังใน
เออ
เราเตียวเขาหรอบ
เอากระเตียวกระใส่กระเตียวตั้งนอกเหมือนเดิมน่ะตั้งไหนนี่ใส่ตัวเดียวอ่ะ
อ๋อการมาเอาเตียวในไว้ตังนอกอย่างซูเปอร์แมนนี่
ปดต้องมันจะดังนะกำนันนะอารมณ์ดิ้งดอกเนาะ
เนี่ย ว่าดีๆว่าดีๆ
ครับครับ
เจ้า
เอาใหม่เนาะ
สุมาตนะเจ้าว่าเล่นบ่ได้อีแม่เหย
เอาอากาศน้องพันนี่เฮ้ยเขากับใครเขาเปิ้นม่วนเนาะ
เจ้า แม่นละเจ้า
แต่พ่องเล่นพ่องหวามพ่องไปเป็นยังก็
มันยุคแต่นะกะ ลีลาไผ่มันสอบแบบใดก็ดูแบบนั้นเจ้า
กำจ้อยกำซอมีสปากสเปดก้อนซออย่างตุเตดก็ให้รับนะเหมือนกันนะมันบ่มีดูเด็ดนะเพศมันก็ไปตามไปลานที่เปิ้นเขียนเฮิดห้องจำก็บ่ได้จับไอก็บ่ได้ไอซอมาซอไปกันหลังปอกเกาะปอกกองแต่กำซอแต่พ้องเล่นห้องมาเอาใจพี่น้องคนฟัง
แม่น ชอลูกไอ้ไปจีฟังธรรมโลเนาะมันคนละอย่าง
มันเนาะ กำจ้อยกำซอมันจะถูกจะผิดละมาต้องฟังจีดเป็นอดีตปางหลังเฮาว่าไปแล้วละมันตึงบ่ได้จำเพราะมันเป็นกำมาโบหันตัวอันที่เตะกำซอบ่ได้เจาะจงไผ่ก็เหมือนกันควันไฟที่ลอยตามน้ำมูลนั้นเลี้ยวมันก็หายแล้วลอยตามน้ำมูลนี้นะเดียวมันบ่มีแล้ว
มือจะตั้งแกนตาน้อง
กับอี้ลูก
<laughs>
และน้อง
มันบ่มีอย่างได้ละว่าไปโจรหมดจะจวนไอ้วกเข้ามาหารายการเพราะยังมีรายชื่อเพราะยังมีรายนามมาช่วยกันห้ามว่าเจดีย์พระธาตุนวอัฏฐ
ครับ เจ้า ครับผม
ปารมีสลีตุ้งแดงงามขนาดคณะศรัทธาร่วมกินตานบริจาคเฮาได้สร้างพระธาตุเจดี
โอ้หน้าบุญของพี่น้องบ้านเฮาเนาะได้ไหวได้สาครับ
ย์ ไหวหลวงพระธาตุ เจ้า
แฮมเบอร์ไปส่งน้ำเด็กอะเนาะ
พี่น้องลงขอดปากันมาเงียบเงียบส่งน้ำพระธาตุเป็นประจำกู้ปีอัฏฐนวะ บารมีสลีจึงแดงเป็นชื่อดังอันชื่อก็แนมชื่อก็งามมาเปิ้นว่าแนมก็เพาะฟังแล้วสนอม่วนหูเจนลำ
ครับผม
พระธาตุ
โอ้ย
นวอัฏฐบารมีสลีต้องแดงนะแม่เนอ
กับพี่น้องศรัทธางานไหลมาจัดนักงานวานงานวัดมาช่วยจันนะช่วยแจงไอ้พอไปหมดตึงวิหารกำแพงเอาไปพอไปเงียงอันนี้ก็งามขัดนาด
เจ้า สุดยอด
วันนี้ก็ศรัทธานะก็น่าบุญนะขอขอบคุณมาไหลมากๆเปิ้นจะมาไหวองค์เจดีย์นะพระธาตุจะได้นะมากราบวันนาตัง
สวัสดีเจ้าเก้าอี้ที่นั่งมีอยู่เนอแม่เขากำลังมานั่งหน้าพี่
ตึงมาว่างไปในตึงมาว่างไปนอกช่วยกันนะขึ้นบอกมาตกใต้นะออกเหนือพี่น้องศรัทธาต่างได้มาช่วยเหลือลวดขอขอบคุณนะสีมสังเจ้าบ้านนะไว้พระธาตุองค์ว่าเจดีย์ถือว่าเป็นวันดีของพี่น้องอะไรลำ
เจ้า
จีม และน้อง
สดาต้องแดงไหลกันมาเงียบเงียบส่งน้ำพระธาตุเป็นประจำกู้ปีพระธาตุนวะอัฏฐ บารมีสลีต้องแดงละตำบลลงคอด ปากันมาวัดช่วยกันแจงกันจัดตึงวันตกวันออกเอาละกุศลแน่บุญไปบอกต่างค ก็มารอดมาเตอ
โอ้ ก้าเขตตำบลหลงขอนนี่กี่หมู่บ้านน้องโฮบอก
แม่น โอ้กี่บ้านเจ้า
เก้าหมู่บ้านกันเนอะมาหมดวันนี้นะ
มาสิบนิ้วจ้างโซตอนรับป่าห้าบ่ลุงแม่ป้าเปิ้นมากันลายร้อมใจกันตึงยิงตึงใจพดแถวบ้านแม่สายห้างตำลายบ้าน
ครับ
พดแถวซัดทาบ้านหลวงมากันเป็นขบวงห่ออย่างดอกไม้
เอา หลายเต้หลายว่าเนาะ แกเบิดหัวว่าช่ำจะหลาย
และบึดจะนักเหลือนี้
กษัตริย์นวงศ์วันลังไหลนะมานักนะมากันนะเต็มวัดนะการามพระสงฆ์มาแผ่วนะกู้แห่งอำเภอตำบลต่างผู้ตั้งคนละมาจัวช่วยกามบ้านนาทุ่งแดงเปิ้นก็ปากันมาบ้านนาป่าเต้งเปิ้นก็มาหลายลำละบ้านนานาเมงมาช่วยกันนะตึงบ้านมีการงานโอดแผ่วบ้านแม่บอด
เจ้า เจ้า บ้านป่าแต่งนี้แม่นก็เจ้ามีตั้งใดแม่ป่าแต่ง
มี
ฮะ
เดี๋ยวแม่หลงคิดอยู่
อย่างกี้กับคนที่อย่างนั้นเนาะ
ไปหาโวยไงแม่บัดตันนะเว้ย
<laughs> ตั้งนี้นะแม่เนาะอ๋อ
มีแผ่วนาป่าคาลาโพดแผ่วนาป้านหลวงนะสมนาเปิงกวนมามากนางหลายตาพี่น้องแม่สายเปิ้นก็ปากันมาพี่น้องนาข้างตามมาช่วยกันละบัดน้อยมีการมีงานช่วยกับสนุนเปิ้นมาสร้างกองบุญนี่ก็เรียบร้อย
เจ้า
อันนี้บ้านอย่าน้องแม่สายนาเราเองอะอ๋อ
บ้านแม่สายนาเรามาร่วมเป็นเจ้าภาพป้อนหลวงพระท่านมาช่วยกันจัดกันแจงกันตำบลลงขอดหมู่หนึ่งต้องแดงหมายมีพระครูสังฆรักษ์
ครับ
สุนทรสุนทโรยกมือโยโสว่าเป็นที่คำนับคณะสัทธาภัยก็หุงก็ฮักหรือห้องวัดตุงนาทร
อาบทวัตุทรเนี่ยเนาะ
เจ้าตุนาตุนาอีลูก เฮามาช่วยกันเกิดเฮามาช่วยกันสร้างมีประธานที่เปิ้นโฮมกฐินฮุกหลังคาตึงบ้านใกล้กินหิมพระป่ากรุงเทพเจียงใหม่ร่วมสร้างงบประมาณในการจัดแจงเจดีย์ต้องเด็กเชียงไป2
ใครเอ่ย ตาใด
ล้า
เอา2 ล้านกะโอ้
น 2 ล้านมาได้แม่สตางค์ล้านมหันกำตัว
เรื่องนะงบละประมาณนะเสียงไปนะ2 ล้านกะสัทางเจ้าบ้านละเปิ้นก็ได้งช่วยกันมาช่วยกันผู้ละเปิ้นมาช่วยกันทำช่วยกันเกิดสร้างนี่หลายอันนั้นหลายยังพี่น้องนะกรุงเทพเปิ้นยังปากันมาเพราะใจศรัทธาตึงบ้านเฮาอย่างนั้นมีการมีงานมาช่วยจูงช่วยกำง่ายจะขอขอบคุณศรัทหากูคน
เจ้า แม่นแม่น เจ้า งบประมาณทั้งหมด 2,500,000 บาท
ครับผม โอ้ นะเรื่องงบละประมาณ2,500,000ให้บาดใจดูแควนเติกตีน้องตั้งหลายเปิ้นช่วยกันหมดกะตึงยิงตึงใจจะบรรระยายอย่ากำเล็กนะกำน้อยบ่ว่าบ้านเฮาบ่ว่าต่างจังหวัดนะงานว่างานวัดเปิ้นช่วยคือเรียบร้อย
เม่นละเจ้า
จีม มาช่วยกันนะตั้งนั้น
งบละประมาณในการก่อสร้างเสี่ยงไป2 ล้านปลายแหม500,000 บ่เฮือภายในได้ประมาทดูแควนเลขเด็ดตุ้งแดงฮือเม็ดแดง25กันบัด25ก็ฮือแดง
เจ้า ดู
52จะบอกฮือพ่อลุงแม่ป้า
เจ้า
ฟังฟังฟังจดเอาบัดแย่2525เลขดังเนอ
25อีก
ให้บัเชื่อพันนี้ก็แล้วไป
ฮัลโหลแล้วมีแหมเลขก่อน
มีกา
อะยังแหม
งบประมาณเสี่ยง2,500,000 กันจะฮือเจ้าว่าบ้านก็แตง52เมื่อแรงจะได้เงินได้ทองตามกำละเปิ้นเขียนฮืออายเจ้าจะประกาศ
อ๋อ โอ้ ปีนนะเนาะ
ดังๆฮือพี่น้องได้ฟังแตงตึงหัวตึงตา
ฮัลโหล
อยากปีเดียวก่อนยัง
เดี๋ ยว แล้วประเดี๋ยวนี้ขอถามหน่อยเถอะ
ถามมาอย่างไอ้
แต่คืนนั้นฝันหันว่ะ
หุ้ยฝันไอ้อย่างน่ะไหน
เนี่ย เวลาฝันหันนะผมจะมาถามน้องพนีเนี่ยมันต้องได้ตลอดอะ
บอก เดี๋ยว
กูเตือนนะผมฝันอย่างปกติถามมันเนี่ยแล้วมาตีเลขเก่งเนอะน้องพนีนี่นะ
เจ้า แม่นะ
แล้วแต่คืนเนี่ยขอถามหน่อย เขาจะตีว่าได้อ๋อ
ไอ้ฝันว่าใดไอ้บอกน้องเหรอ
เนี่ย แต่คืนนะไอ้ฝันไอ้ไปกลางโต้งเนาะ
กลางโต๊ะดู
โอ้ไปกลางโต้งปุ๊บแล้วประเดี๋ยวไปหอนใส่จ้างนะ
ไปหันใส่หยัง โอ้จางเจ็บ
เดี๋ยวกันมาบัดจบเด้อ
มันละมันจะได
แล้วมันมีมดส้มหันตัวงว่ะ
อดส้มอีก
โอ้ มันมีสองอย่างในได้หอนนี่นะ
จางนี่เจ็บเนาะแม่เนาะ
หอนจ้างหอนจ้างก็มดส้มนะ
หมด
แล้วที่มันแปลกใจที่ตีบัดได้นี่ครับเนี่ยจะมาถามสูว่าเนี่ย
มันยังอย่างไอ มันว่าใด
แล้วไอ้ฝันว่าจ้างเข้าหุขี้มดส้มมึงว่ะ
อ๋อ บาใส่วัด
ฮะ
ฝันยังว่าฝันไม่ฝันเงามาประเข้าอย่างใหญ่
ก่อนนะมึงอย่าตีไปเล่นอย่างฮะ
คนจ้างตัวเพไอ้แม่ปฏิเตอหาถึงว่าคืดไปคืดบอด
โอ้กันนะ โอ้นี่ไงฮะ
พอเดือนห้าเฮมเนี่ยยังหนาวอยู่
ก็มันฝันนะโอ้ย
แต่เจ้านาย
อ่ะ
มาถึงเอารถตู้จอดนี่เนาะอีแม่เพื่อขายครัวนี่อุ้ย
ไม่อยากจะเข้าอ่ะ
อุ้ยเนาะ อุ้ยใจหนาวอีหลอ
ยังอ๋อหนาว
อีแม่ว่าโอ้เดือนห้าพอเฮมมาขี้ข้อมนี่เราว่ะปี้นี้ปีหนึ่งเนอะให้ไปเนี่ยคืนเนี่ยจ้าบล่างจ้างปีมูนี่กะ
โอ โอ้โหดูฮะก่อนนะ
อยู่ไหนเอาหมานอนตัวนะฮะถึงว่ามันเมีหันยังเนยแม่เนอะ
ก็หมานอนตวยไปเป๋นหยังก็เนาะพะนี่เอ๋ย
ฮะ
มันจะไปเป๋นหยังเปิ้นก็นอนเหมือนกั๋นหมดลูก
อ๋อ หมู่นี้เขา กะ
เออ หมานอนในบ้าน นอนในเฮือนเนี่ย
นอนคนอย่างนะกะ
ฮะ
นอนคนอย่างนะ
เฮ้ย หมดเนี่ย โอ้
มันซ้ำเป๋นบ่าวเมียมันมีอะ อย่ามันอ้อมมา มันมา
มันน่าไปทำไม่หนีมีหลายหมามั้ง
โอ้ย แม่เหย ของอย่างอี้นะ มันบ่แน่เน่อ จ้างซอเนี่ยมันปากปิด
ครับ
แต่นะ พรรณีตั๊กอะหยังมันตึงเป๋นอย่างอั้นนะ
น่ะ
ล่าต๋ามล่าวันนั้นวันหวยออก
เจ้า
เจ้าไปซอลำปางอะ บอกเลขเปิ้นนะอี่แม่
ว่าหยัง
เลข 5151 นะ
แหม อันนี้ยังบ่แม่นเตื้อ
หือ
อ้ายนี่กะ
นี่หยังอ้าย
โอ้โต บ่ากองอ้ายห้อมวันนั้นนะตี้สูกึ่งก้นใส่น่ะโอ้โต
เออ นี่หยังอ้าย
ตังหน้าเดือดร้อนกั๋นตึงหมู่กะ
นี่หยังน่ะ
ก็มันบ่ถูกอะ ตี้จริงมันอ้ายบอกหื้อเปิ้นแล้วอะ
เออ แล้วเขาบ่ซื้อตวย
เออ ลองยืนนะ
เออ
เอากึ่งก้นมา
อะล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 ะ เดี๋ยวเน่อเน่อ
เออ
เจ้านั่งเมินอี่แม่เหย
โอ้ย
เดือนนี้สุดเดือนน่ะ เจ้าบ่ได้ย้างสักวันน่ะอี่แม่ว่าแล้วมันนั่งเมินแล้วมันปวดแอว
เนี่ย เออ เจ้าว่าถ้าเสียเอ็นไปละ
อะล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 ะ
เออ เนี่ย วันนั้นผมตี๋เลขหื้อเขานะ ผมบอกว่า โอ้โห
อะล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 ะ
มันก็ไปใก้เกินพันนี้ วันนั้นผมบอกเลขหื้อเปิ้นเนาะ 00 น่ะ จ๋ำได้ก่องวดนั้น 00 น่ะ สองแก่น ผมว่าแก่นเพกันเนาะ 00 มันมีใผแต่งสักคนว่ะ
เข้ามาเจื้อชัยวัฒน์อี่แม่
โอ้ ถ้าบ่ากองเลงมา 4 โมง 00 โห เศร้า บ่ได้สักคนน่ะ
เออ แล้วคิงได้ก่อ
ได้ก่อ
ได้หยัง
ได้เสียเปิ้นน่ะ
<laughs>